สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใจกลางกรุงเทพเลย วัดมหรรณพารามวรวิหาร แล้วก็พระพุทธรูปองค์สำคัญ หลวงพ่อพระร่วงทองคำครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราค้นคว้ากันมาทั้งจากบันทึกเก่าๆเกร็ดประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่เรื่องความศรัทธาในปัจจุบัน ก็มีแง่มุมที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ
ครับ งั้นเรามาลงลึกกันดีกว่าว่า เบื้องหลังความงาม ความขลังเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไง แล้วทำไมคนถึงยังศรัทธาท่านมากขนาดนี้
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ตัววัดก่อนนะคะ วัดมหรรณพารามเนี่ยเป็นพระรามหลวงชั้นตรีนะคะ ชนิดวรวิหาร ก็คือวัดที่เกี่ยวข้องกับพระราชวงศ์
อ๋อครับ
ตั้งอยู่แถวเสาชิงช้านี่เองค่ะ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ประมาณปีพศ 2393 คนที่สร้างก็คือกรมหมื่นอุดมรัตนราศี ท่านเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วองค์หลวงพ่อพระร่วงล่ะครับ ที่บอกว่าเก่าแก่มากนี่คืออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
โห อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ ท่านเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยแท้ๆเลยนะคะ อายุก็น่าจะเกิน 700 ปีแล้วค่ะ
700 ปี สุดยอดเลยครับ แล้วท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ จากสุโขทัยมากรุงเทพ
คือเรื่องมันเริ่มตอนสร้างวัดนี่แหละค่ะ รัชกาลที่ 3 ท่านทรงอยากได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ๆ จากทางเหนือมาเป็นพระประธานในโบสถ์ที่กำลังสร้าง
ครับ
ก็เลยโปรดให้ไปหากันจนไปเจอหลวงพ่อพระร่วงองค์นี้ เดิมท่านอยู่ที่วัดโคกสิงคาราม เมืองศรีสัชนาลัย ที่สุโขทัยโน่นเลยค่ะ
แล้วการอัญเชิญมานี่ก็ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือท่านให้อัญเชิญมาทางแพ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางทางน้ำมันช้ามากนะคะ
นึกภาพออกเลยครับ ล่องแพมาเรื่อย
ใช่ค่ะ ปรากฏว่ามันล่าช้ากว่ากำหนดมาก มาไม่ทันพิธีฉลองพระอุโบสถที่เตรียมไว้
ๆ โห เอาล่ะสิครับ มาไม่ทัน แล้วทำยังไงต่อครับทีนี้
ก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนค่ะ ก็คือสร้างพระประธานองค์ใหม่ขึ้นมาแทน เป็นแบบก่ออิฐถือปูน ซึ่งก็คือองค์ที่เราเห็นในพระอุโบสถทุกวันนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วหลวงพ่อพระร่วงเหรอครับ พอท่านมาถึงแล้วไปอยู่ที่ไหน
พอหลวงพ่อพระร่วงมาถึงกรุงเทพแล้วรัชกาลที่ 3 ท่านก็โปรดให้สร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่เลยค่ะ อยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อพระร่วงโดยเฉพาะเลย
กลายเป็นว่าท่านได้ประดิษฐานในวิหารส่วนพระองค์ไปเลยนะครับ อยู่ที่วัดนี้ก็160 กว่าปีแล้วสิเนี่ย
ใช่ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นอกจากประวัติที่น่าสนใจแล้ว เรื่องพุทธลักษณะ ความงามของท่านล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห งดงามตามแบบศิลปะสุโขทัยที่เรียกว่าบริสุทธิ์เลยค่ะ พระพักตร์จะอิ่มเอิบ พระเนตรเหมือนมองลงต่ำนิดๆ แย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย ดูสงบแล้วก็เปี่ยมเมตตามากๆ
ครับ
สัดส่วนองค์พระก็สมบูรณ์แบบนะคะ พระอังสาหรือว่าไหล่จะผาย บั้นพระองค์เล็ก ครองจีวรแบบห่มเฉียง ชายจีวรยาวลงมาถึงแถวๆพระนาภี ปลายเป็นลายเขี้ยวตะขาบตามแบบสุโขทัยเลยค่ะ นิ้วพระหัตถ์ก็เรียวยาวงดงามมาก
ได้ยินมาว่ามีเอกลักษณ์ตรงรอยต่อองค์พระด้วยเหรอครับ ที่ว่ามี9แห่ง
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ องค์พระท่านเป็นโลหะนะคะ แล้วมีรอยต่อ9แห่ง ใช้หมุดเชื่อมเอา ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นการแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการหล่อพระสมัยนั้นที่หล่อเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วมาประกอบกันได้
แล้วเนื้อโลหะนี้คืออะไรครับ
ที่สำคัญเลยคือเป็นเนื้อโลหะทองคำโบราณค่ะ ทางกรมศิลปากรเคยมาตรวจแล้วนะคะ พบว่าเป็นเนื้อทองคำประมาณสัก 60%ได้ค่ะ
60%ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทั้งเก่าแก่ทั้งทองคำเยอะขนาดนี้ แล้วขนาดองค์พระล่ะครับ ใหญ่ไหม
องค์ใหญ่มากค่ะ หน้าตักกว้าง 1 วา 1 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว ส่วนสูงนี่ 1 วา 3 ศอก 1 คืบ 7 นิ้วค่ะ
ใหญ่จริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่คนสนใจกันเยอะเลย คือความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ ทำไมชื่อหลวงพ่อร่วงถึงไปเกี่ยวกับ Phra ร่วงวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเพราะชื่อที่พ้องกันนะคะ คือพระร่วงเนี่ยเป็นชื่อกษัตริย์ในตำนานสมัยสุโขทัยที่คนเชื่อว่าท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรก็เป็นไปตามนั้น
ครับครับ
พอพระพุทธรูปองค์นี้ท่านชื่อหลวงพ่อร่วง คนก็เลยเชื่อมโยงความเชื่อนี้เข้าไปค่ะ ก็เลยเชื่อกันว่าหลวงพ่อท่านก็วาจาศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ขอพรท่านแล้วมักจะได้ผล
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มีน่าล่ะครับ คนถึงศรัทธามาก มีทั้งคนไทย คนต่างชาติ อย่างคนจีนมาเลเซียก็มากันเยอะ
ใช่ค่ะ มาขอพรกันหลาย ๆ เลย ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน ค้าขาย โชคลาภ สุขภาพ ขอได้หมด
แล้วเรื่องการแก้บนล่ะครับ ที่ว่าแปลกกว่าที่อื่น
ค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย คือนิยมนำตะกร้อ แล้วก็มีว่าวจุฬาว่าวปักเป้ามาถวายแก้บนค่ะ
ตะกร้อกับว่าว แปลกจริง ๆ ครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย ทำไมต้องเป็นของสองอย่างนี้ พอจะทราบไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจแต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับความเชื่อพื้นถิ่น หรือเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาเฉพาะที่นี่จริง ๆ ค่ะ บางทีเห็นคนเอาตะกร้อมาถวายเป็นถาดๆเลยนะคะ
โหเยอะขนาดนั้นเลย
ค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีพระคาถาบูชาเฉพาะด้วยนะคะ ขึ้นต้นว่า อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง
สรุปแล้วหลวงพ่อพระร่วงทองคำเนี่ย นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปสุโขทัยโบราณที่สวยงาม มีคุณค่าทางศิลปะแล้วเนี่ย ยังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีด้วย แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมใจของผู้คน ด้วยความเชื่อเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ และก็การแก้บนด้วยตะกร้อที่เป็นเอกลักษณ์มาก
ถูกต้องเลยค่ะทำให้ท่านมีความสำคัญในหลาย ๆ ด้านเลยทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปะ แล้วก็ความเชื่อของผู้คนค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าการที่ความเชื่อเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่เดิมอาจจะผูกกับตำนานกษัตริย์ ถูกเอามาเชื่อมโยงกับพระพุทธรูป แล้วแสดงออกผ่านการแก้บนด้วยของที่ไม่น่าจะเกี่ยวกัน อย่างตะกร้อหรือว่าวเนี่ย มันสะท้อนการผสมผสาน ปรับเปลี่ยนความเชื่อท้องถิ่น ให้เข้ากับพุทธศาสนาในสังคมไทยเราได้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจดีนะครับ